ค่ะ เกดสวัสดีค่ะ เกดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันอีกนะคะ ในวันที่ 28 มีนาคม พ.ศ. 2566 นะคะ มื้อนี้นะคะ เกดก็มีแนวทางมาฝากคือเก่านะคะ แนวทางของพ่อแคนะคะ เพิ่นว่าให้บนเป็นบน ล่างเป็นล่างนะคะ ชมนะคะ โอ้ย รถ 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 อย่าตูดติล่ะ
ไปย่าง
อย่าตูดติล่ะ รถ
อยู่เลย
วันนี้พากันไปเอา เมื่อคืนลมแฮงนะคะ ลมแฮงเมื่อคืนนี่ พายุเข้านะคะ เลยไปซื้อหิน ซื้อทราย ซื้อปูน มาเทข้างนี้นะคะ หลังคาเกือบไปหมด เหลือหน่อยๆนึงนะคะ เกือบปลิวออกนะคะ มื้ออื่นนี่นะคะก็สิพายุเข้าอีกนะคะ กะช่วงนี้กะระมัดระวังกันเนาะค่ะเนาะนะคะ ลมพายุฮ้อนนะคะ อันตรายนะคะ ชมนะคะ เดี๋ยวเฮาสิดักสอบถามแนวทางคุณพ่อนะคะ คุณพ่อเพิ่นกำลังขี่รถมานะคะ เพิ่นว่าให้บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง คืองวดเมื่อกี้นะคะ 73 นะคะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางก็ลองเบิ่งนะคะ เพราะว่าเกดได้ให้ลงให้แล้วนะคะ ของพ่อแคนะคะ เพิ่นให้วิ่ง 9 ตัวเดียวนะคะ เพิ่นให้ฟันที่บนตัวเดียว ล่างตัวเดียวนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮามาไปสอบถามคุณพ่อกันเลยนะคะ คุณพ่อกำลังมานะคะ
แล้วก็ล่าง 19 มีแต่นั้น
69 บน จ้ะ 19 ล่าง
แม่น
เอา คือสิให้มาแบบนี้บัดนี้
จักแล้ว เขาให้
แปลว่าวิ่ง 9 นี่
เขาใส่ได้เลย เก้ามาแฮง
มาล้านเปอร์เซ็นต์บ่
ว่าเขาว่าล้านเนี่ย
บ่
เขาว่ามาล้านนะ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแม่นบ่ 69 บน
แม่น
69 19 อ๋อ ก็ตัวเดียวกันตัวสนะ
ตัวเดียว ตัวเดียว แต่ว่ามันแยกออกคือ มันก็คือ 7 ว่าหั่นแล้ว 73 ว่าหั่นแล้ว
คือ 73 เมื่อกี้ทั้งบนล่าง
แม่น
อ๋อ ให้มาแบบนี้เลยติ แปลว่าวิ่ง 9 ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่พ่อ
แม่น
โอ้ ค่ะ วิ่ง 9 ทั้งบนทั้งล่างเลย โค้งสุดท้ายแล้ว ให้ฟันล่างหนึ่งคู่ บนหนึ่งคู่เนาะ
แม่น
ค่ะ เอานะคะ
ใส่เลย
ใส่เลยแม่นบ่ เต็มที่
<laughs>
<laughs> เอามาแต่ไสซะนี่ ฮะ
ผมบ่ มาจากอันช่วยงาน งานคนตายเขา
โอ้ มาแต่งานขาวดำเนาะค่ะ แม่น งานขาวดำเนาะค่ะ มื้อใดล่ะพ่อเพิ่นเอาไปป่า
มื้อวันพฤหัส
วันพฤหัส
แม่น
เอาอยู่คุ้มใดหนูคือบ่เห็น
โอ้ ก็อยู่ในกลางบ้านเลยตัว หมู่ 10 เนี่ย
กลางบ้าน
หมู่ 10
หมู่ 10 แม่น เอาบ่แม่นหมู่ 2 เฮาแม่นบ่
บ่
โอ้ หมู่ 10 กลางบ้าน
แม่น
เอา บ่มีเลขบ่เขียนเลยแม่นบ่
เลขบ่เขียนก็ถ้าไป เขาไปพุ้นเด้
บ่ ไปป่า โอ้ แม่นอยู่ แม่นอยู่เนาะ
มื้อเฮาก็ลงกันอย่างนี้
จ้ะ
มันสิมาตัวใดเท่านั้น เลขบ่เขีย
เลขบ่เขีย วันพฤหัส
เออ
เอา เลขออกมื้อใดเหรอ
บ่ ของมื้อนี้ก็วันที่
28
28 นึงเนาะ 29 30
อ๋อ
29 วันพุธบ่
จ้ะ
30 วันพฤหัสก็พอดีตัวก็เลขออก 30 เลข 30 31 เดือนงวด 31 นี่เนาะ
31 เดือนมีนาจ้ะ
อีก 2 วัน 3 วัน
จ้ะ อีก 2-3 มื้อเนาะค่ะเนาะ เลขแปลว่าฟันบน 69 ล่าง 19
แม่น
ค่ะ ให้คุณปอไปก่อน เดี๋ยวน้ำแข็งละลายก่อนนะ <laughs> จ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะพ่อ จ้า
ใส่เลย เอาให้เต็มที่
จ้า ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางของพ่อแคนะคะ แล้วก็โค้งสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเกดมาเขียนเพิ่มเติมนะคะ ให้ FC ทางช่องได้เบิ่งกันนะคะเนาะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นได้บอกว่า 9 มาล้านเปอร์เซ็นต์ มาแน่นอนนะคะ ที่แรกเพิ่นให้มา 9 จับคู่ 98 96 97 95 นะคะ เนี่ยค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าทางช่องเองก็ได้เอามาต้อนพี่ต้อนน้องเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ เกดก็ขอขอบบุญขอบคุณนะคะ ที่คุณพ่อเพิ่นได้เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC นะคะ ให้ FC ทางช่องนะคะ เอาไปไว้ทะแนมเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางนะคะ ไผมักถึงจัดนะคะ ไผขัดก็ผ่านเด้อค่ะ เดี๋ยวเกดมาเขียนเพิ่มเติมให้โค้งสุดท้ายของพ่อแค งวดวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2566 นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ พ่อแคเพิ่นได้บอกว่า เอาเลยนะคะ 69 กับ 19 นะคะ 69 กับ 19 นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ บน 69 ล่าง 19 นะคะ ฟันธงมาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ คุณพ่อเพิ่นได้บอกไว้เนาะค่ะเนาะ นะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะ แนวทางของพ่อแคนะคะ ที่คุณพ่อเพิ่นได้เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC เนาะค่ะเนาะ นะคะ ไผมักไผชอบถึงจัดนะคะ ไผขัดกะผ่านเด้อค่ะ นะคะ แต่ว่าเลขตัวนี้ดังแล้วนะคะ 69 69 19 นี่ดังแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันอยู่นำกัน 195 นะคะ 195 นะคะ ที่เกดซื้อไว้หมดแล้วนะคะ ทั้ง 69 19 นะคะ นะ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นได้บอกว่า เอาคักๆ จัดหนักๆ นะคะ บน 69 ล่าง 19 นะคะ คือเมื่อกี้นี่นะคะ ก็เป็น 73 นะคะ ที่คุณพ่อเพิ่นได้บอกไว้ บ่แน่นะคะ อาจจะมาบนมาล่างได้นะคะ 9 นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเนาะนะคะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ เอาปากกาสมุดมาเขียนแปะไว้ ถ้าเบิ่งเป็นแนวทางก็แล้วกันนะคะ แต่ว่าบางเซียนนะคะ เพิ่นก็ว่าเลขตัวนี้นะคะ ดับเนาะค่ะ ดับบนเนาะค่ะ เลข 6 เนาะค่ะ ดับเนาะค่ะ อันนี้เฮาบ่ฮู้จักเนาะค่ะว่ามันจะดับหรือมันจะมาเนาะค่ะ เพราะว่าทางกองสลากเป็นผู้ออกเนาะค่ะเนาะ เป็นผู้ออกสลากเนาะค่ะ เฮาบ่รู้ว่าปิงปองมันจะตกออกมาตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ สุดท้ายนี่นะคะ เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยไปนำกัน งวดวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2566 นะคะ บนล่างมาแน่ 9 ล้านเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ก็ขอให้เอาไปพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะนะคะ มักบ่มักค่อยกันตัดสินใจอีกรอบเนาะค่ะ เอาไปไว้ถ้าแนมเบิ่งเป็นแนวทางก็แล้วกันเนาะค่ะ ไผมักไผชอบถึงจัดนะคะ ไผขัดกะผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ เกดก็สวัสดีค่ะ